สวัสดีค่ะ วันนี้โหตู้ตัดชัยกร Suchatsirikul โรชีบี ชื่อว่าน้องไอซ์ อยู่ KG ชแลวันค่ะ วันนี้ผมจะเล่านิทานเรื่อง A Cow and the Serpent กากับงู แปลโดยสุธาราสีขาว ผู้แต่ง อิสระ ผู้พิมพ์ AIA อเฟมิโค ว่าก็คือฝ่าหู ไอ้งูหัวตัวนึงกำลังกินหาอาหารอยู่ When he saw a serpent suddenly, เมื่อมันเห็นงูตัวนั้น ทลายละเหยียดตามพื้น He felt a serpent มันจึงได้สอง แล้วไว้จะสร้างแผ่นปะ He felt the serpent ว่าแค่เจอ แต่ยังที่ฉันที่จะได้จ้ะ ที่ตะลาวไอ้ไปโกโห วิอัฟเฟเทว้าว งูตัวนั้นก็หันหัวมากัดมัน จะไม่ได้รับบาดแผล มันเกิดคนตาย แอโกโกไตอิน มันจินตกากำลังจะตาย He exhaled ว่าไอ้ฟูไอ้หัว โลอุทว่าฮาริโนชาจีน The before I far he turned out a show oh my own instruction ลาดลอยที่ข้าพบก็กลายเป็นต้นเหตุ ขอข้านี่นะ ขอดูข้าเอง นั่นก็ดูสตอรี่อยู่ทอรุ่นนี้ สาวให้รู้ว่า วิเลโออิเชลิเกเชเช จูวัน อันตรายกับชาสือป้าชี้ได้มา ยันไม่ตาย ขอบคุณค่ะ